สวัสดีตอนเช้าๆ ครับพี่น้อง มื้อนี้เจอกันอยู่หนองน้ำเลยมื้อนี้ เช้าๆ เจอกันอยู่หนองน้ำ โอ้ย อากาศเย็นแล้วเนาะครับผม เริ่มจะหมดฝน จะเข้าหน้าหนาวแล้ว พระอาทิตย์กำลังจะขึ้น พามายามเบ็ดครับพี่น้องมื้อนี้ ผมใส่เบ็ดเขียดไว้ 20 หลังละ เขียดมันเหลือ โอ้ ร้อน ตีเหลือแต่คอเลยเนาะ อึ๊บ หลังแรก หลังแรก หลังแรกบ่หมานเลยครับ โอ้ ตี เอาแล้วพี่น้อง เอาแล้ว หลังต่อไป เอาแล้ว เอาแล้ว นี่ นี่ เอาแล้ว เอาแล้ว โอ้ เอาแล้ว นี่ โดนแล้วครับ โดนแล้ว โดนแล้ว อึ๊บ อึ๊บ โดนแล้ว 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 โอ้ย นี่ คอ ปลาค่อ โตกำลังต้ม กำลังป่นเลยครับ ใส่นี่ โอ้ย มัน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  <coughs> แต้มแรก แต้มแรกเช้านี้พี่น้อง เบิ่งเนี่ย สวยๆ เลย โอ้ย เอา เดี๋ยวปลดก่อน ปลดก่อน อึ๊บ <coughs> ปลดใส่ถุงก่อน นี่ สวยๆ พอได้หากินก็พอได้ต้มได้ป่นเนาะครับ โอ้ โอเค หลังต่อไป โอ้ ติดบ่ติด ตีแต่ไม่ติด โอ้โอ้ เขียดลอย เขียดลอยขึ้นมาเลย ตีไม่ติด โอ้ย พระอาทิตย์ขึ้นเร็วเนาะ หลังต่อไป <coughs> โอ้ หลังนี้ก็ตีไปพี้อีกแล้วพี่น้อง โอ้ย หลุดว่า โอ้ย บ่ติด ตีได้บ่ติดเบิ่ง ไปติดกอเขาพุ่น โอ้ น่าเสียดายเนาะ โอ้ โอ้ ปลาน้อย ปลาน้อย ปลาซิว จุบจับจุบจับเลยครับ เบิ่งปลาซิว อีกประมาณ 10 กว่าหลังครับ ผมใส่ในคลองนี่แหละ ในคลองยาวลงไปพุ้นเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานในคลองกันครับ เอ้า หลังนี้คือดึงมาทางพี้ละพี่น้อง พุ้นน่ะเบ็ด เบ็ดคือโค้งไปพี้ อีหยังล่ะ อีหยังล่ะมากิน มีโตบ่ล่ะ บ่มี โอ้ย หลุดพี่น้องเอ้ย ตรงนี้ ดึงจนว่าพี้ โอ้ พี้ เบ็ด โอ้ น่าเสียดาย น่าเสียดาย เดี๋ยว เดี๋ยว ปลดก่อน โอ้ย บ่อยู่ บ่อยู่ โอ้ ตรงนี้ <coughs> คันนาขาดเลยครับ กั้นน้ำบ่อยู่ ช่วงไอ้ฝนมาแฮงๆ เนาะ ขาดไปเลย เขากำลังออกฮวงแล้วก็ที่กั้นน้ำ กั้นน้ำให้เขา โอ้โห ขาด หลังนี้เขียดเหลือเหมือนเดิม โอ้ เขียดเหลือคือเก่าเลย บ่มีปลาตีเลย ปลาหลายอยู่เด้ครับในคลอง แต่มันบ่ติดเบ็ดเนาะ เบิ่งปลามันบ่อน <coughs> หลังนี้ เบ็ดคือมาอยู่ทางพี้พี่น้อง เบิ่ง เบ็ดผมใส่เบ็ดตรงนี้พี้ แต่คันเบ็ดงอมาพี้ โอ้ อีหยังเนาะนี่ อีหยังมากินล่ะ เบิ่ง เบ็ดขึ้นมาติดอยู่ทางโคกพี้ อีหยังเนาะมากินที่นี่พี่น้อง โอ้ย หลังนี้ โอ้ เขียดอยู่ เขียดอยู่เหมือนเดิม เขียดอยู่เหมือนเดิมเลย ไม่มีปลามาตี ปลาไปไสเบิดเนาะ โอ้ ไอ้กอไผ่ กอไผ่บักใหญ่เลยมันล้มลง ล้มลงในน้ำ โอ้ ปลาเข้ามาอยู่ดี อู้ หลังนี่กะเขียดตีบ่ติด โอ้ หอย เบิ่งหอยหน่วยนี่พี่น้อง ป๊าด ส่ำฝ่ามือเลย โอ้โห ใหญ่ๆ อีหลีครับ หน่วยนี่ โอ้ เดี๋ยวเอาไปนำเนาะ มันใหญ่ พี้ อันนี้ก็หลายตัวเด้นี่ เห็นเนาะ ห้าหกตัว โอ้ หอยก็หลาย ถ้าว่าติก้อยนี่ ย่างเก็บนี่ก็ได้พอก้อยเลยเด้ น้ำก็ยังไหลแฮงอยู่ครับนี่ โอ้ โอ้ เหลือสองหลังสุดท้ายแล้ว ก็ได้ตัวเดียวพี่น้องเอ้ย หลังนี้ก็เหยื่อหล่อนอีก <coughs> อู้ หลังนี้ก็เหยื่อหล่อนอีก อึ๊บ โอ้ นี่ หน้าแล้งเดี๋ยวมาหว่านแห หว่านแหต้มปลาก้อยปลากินข้างฮ่องนั่นแหละครับนี่ เดี๋ยวจัดแท้ละปีนี้ เบิ่งปลามันขึ้น หลังสุดท้าย โอ้ ตีอยู่แต่บ่ติด เออ เหยื่อหล่อน เหยื่อหล่อน โอ้ย เอ้า พี่น้อง สำหรับมื้อนี้มาใส่เบ็ดเนาะ มายามเบ็ด โอ้ย ได้ตัวเดียว พอได้ป่นนี่แหละ โอ้ย มันกะมีมื้อหมานมื้อบ่หมานเนาะ เอ้า จะขอจบคลิปแค่นี้แหละครับผม นี่ บรรยากาศน้ำไหลๆ เช้าๆ สดชื่น อ่ะ สวัสดีครับผม